สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ความเฮฮาสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับชวนชื่นคาเฟ่กลับมาอีกแล้วครับ และวันนี้นะครับพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับ ที่ผมว่าพิเศษเพราะว่าวันนี้พวกเขาจะอัปเดตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้จะรู้ว่าเขาจะแสดงอะไรให้ท่านได้ชมกันนะครับ มาดูสิครับว่าสนุกสนานแค่ไหนกับพวกเขาตลกพันมุกทันยุคทันเหตุการณ์ครับ Family Joke ชวนชื่นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ายุคสมัยของเราจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าจิตใจคนเราขออย่าได้เปลี่ยนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อย่าให้คุณผู้ชมนะครับ เขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์นะครับ แต่ทำชั่วก็ต้องตกนรกเป็นของธรรมดา บาปบุญมีจริงนะครับ ถ้าเกิดทำบาปเมื่อไหร่นะครับ จะต้องตกนรก แต่แบบฉบับของชวนชื่นจะสนุกสนานขนาดไหนนำท่านมาพบกับบรรยากาศในนรกภูมิ
โอ้
ว้าว หัวเราะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยน่ารำคาญ
ที่เมืองนรกภูมิมันสนุกสนานมันอบอุ่น
อ๋อ
ไม่ได้อยู่แบบพวกเก็บกดแบบพวกมีโลกส่วนตัวแบบบนสวรรค์นี่
โอ้
ในนรกอารมณ์ดีนั่นล่ะ
อ้าวเขาบอกว่านรกนี่น่ากลัวใครๆก็ไม่อยากตก
ไม่เคยตกนรกเหรอ
ไม่เคยครับ
ก็ลองทิ้งเพื่อนแม่ดูสิ ตกนรกแน่
มันจะบาปเลยนะ
เจ้าขึ้นสวรรค์อยู่เพราะดูแลเพื่อนแม่เป็นอย่างดี
ถูกต้องเลยเรามีบุญคุณกับเขา
เอ๊ะวันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงกันเลยนี่ ดนตรีมา พิภพมัจจุราช ใครถึงครา ดับชีวิต
สุวรรณตรวจดูบัญชี ใครทำดีให้ไป สวรรค์ ทำชั่วพญายมว่าไง
อะไรวะเนี่ย
ส่งมันไป ในโลกโลกา
ต้นมะม่วง กระทะกล้วยแขก เอาศอกกระแทกทุกแววทุกแวว โอ้ยตีแล้วหนอขึ้นเลย
อะไรเนี่ยอะไร
อ๋อบอดี้สแลม
บิ๊กแอด
บอดี้สแลมบิ๊กแอด
เรียกก็ผิดทั้งนั้นแหละ
อ๋อสองคนอ๋อพี่อ๋อนี่
ไหนเอาใหม่ไหนเอาใหม่
ไหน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 บิ๊กแอด
บอดี้สแลม
อ่ะบิ๊กบอดี้สแลมก่อน
ต้นมะม่วงกระทะกล้วยแขก
เดี๋ยวมองไงก็กระตั้วแทงเสือ เหมือนเลยอ่ะ
ร้องอะไรมันไม่คึกคืนเอาแบบ original เลยแบบดั้งเดิมอะ
ดั้งเดิมใช่ไหม
เออ
จัดให้
พบพี่พบ
ขึ้นก็ผิดเลยแบบพบ
เดี๋ยวรอหัวเราะเดี๋ยวรอเรียกอย่างเดียวก็พอไม่ได้เรื่องเลย
จุฬา
เรามาจัดแถวก่อนดีไหม
อันนี้ครับ
พี่พบ
เฮ้ย อ้าว ไปตีหน้าลูกน้องทำไมอะ
ไม่รู้อะไรนักหนานะเขาขบินหมดแล้วเนี่ย
โทษครับ
อ้าว คอยเต้นตาม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อะไร
มีอะไร
ใครดึง
ดึงที่ไหนอะ เอาขาออก
โทษเหยียบไว้เอง
ก็เหยียบชายผ้าตัวเอง
จะพันทำไม บางทีก็ไปพันกับต้นงิ้วมั่งแย่เข้าไปในเตากระทะทองแดง
One two three ห้าว
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวิต
ส่วนตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ส่งมันไปนรกโลกกันนะสิต้นงิ้วกระทะทองแดงออกแหลมแทงทุกวันทุกวัน โอ้
พญายม
โอ้
พญายม พญายม พญายม
พญายม
พญายมพญายม
พญายม
ลาออก
พญายม
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
จะบ้า
อ้าวทำไมอีกล่ะ
นี่เป็นพญายมทั้งทีนี่ยังไม่มีสิทธิ์สั่งอะไรเลยหัวเราะทั้งวันเลย ยาวอ่อนมาเนี่ย
ก็บอกแล้วของดีจริง
เป็นหรือเปล่านี่ร้องประสานเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวพี่หัวเราะผมร้องเอง ต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว
ใส่หัวนะ
ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
สุวรรณภูมิ
โอ้
อยู่แค่6 เดือน ย้ายไปดอนเมือง ตองอะแค่ร้องแต่พี่จิ้มมาหัวเราะเยาะเย้ย
ไอ้นี่
ทำไมอะ
นรกนี่เขาก็ลื้อได้นะ
อ๋อเหรอ เขาลงมาไม่ถึงหรอก
เปิดนรก
โอ้
สุวรรณสุวรรณ สุวัต
สุวัสดิ์อยู่นู่นครับ พ่อยฟินแลนด์ครับตีกลองอยู่นู่น
นี่สุวรรณสุวรรณ สุนัข
เอ้า สุวรรณสุวรรณสุนัขอันนี้สุขานี่
เราในนามของยมนาชาตรี
เฮ้ย พญายม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเขาดูว่านรกน่ากลัวอะไรไงเขาเปลี่ยนชื่อดูหวานหน่อย
ใช่
ท่านยมคิดสว่านอนนี่
เดี๋ยวหนาวก็ไปหาผ้าห่มก่อนไหม เป็นไรอ่ะ
พูดอย่างพวกยมทูต
อ๋อ
อ๋อ
เขาให้เขาไปใช้เทคนิคในห้องเสียงเถอะมั้งมาทำเองเหนื่อยตายเลย
มี
อะไรหรือสุวรรณ
เดี๋ยวนี้ นรกของเรานี่ มีแต่คนชั่วชั่ว ทราบข่าวว่าแผ่นดินเมืองนู้นกำลังลุกเป็นไฟ
เอาล่ะตื่นมาเช้านี้หิวไหม
หิว
หิวไหม
หิวครับ
รอสักครู่
อะไรอ่ะ ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
แล้วก็จะทอดปลาต้องโก้ให้พวกเจ้ากิน
ไม่ไปขายน้ำเต้าหู้ มีที่ไหนที่มันกระทะทองแดง
เอาไปแบ่งกัน
โอ้โห แหมสุกได้ทันใจจริงๆนะ
แบ่งกัน ในนรกกับภูมิเนี่ยแม้จะมีแต่ความสุขความสำราญ <laughs> เหลือแต่แป้งแล้วสินะ
อ้าวแล้วไส้ไปไหนหมดอ่ะ
อยู่นี่
ทำไม
ส่งมาให้เองชิ้นแรก ขอล้างมือก่อน
เป็นอะไร
ลืมตัวน้ำร้อน
จะห้ามแล้วเมื่อกี้
ห้ามไม่ทัน
ก็ควันเดือดปุดซะขนาดนั้น <laughs> เอาล่ะเปิดบัญชีดูสิว่าวันนี้มีใครทำผิดทำโทษลงทันจะได้ลงทัน
เอาบัญชีหนังหมามา
โอ้
ฮัลโหล ยมพูด
หนูน่ารักมาก
ดาเหรอ ดามาไม่ทันเหรอ
โอ้โห
ได้ ยมจะรอนะ โอเคแค่นี้นะปูนปูน
เดี๋ยวท่านยม คุยกับเพื่อนเหรอ
เทวดา
ทำไมอ่ะ
วิญญาณส่งผิดเลยไปนู่นไงแล้วพอดีเทวดาเขาจะลงมาส่งที่เมืองนรก
อ๋อ
แต่รถติดอยู่ยมราชหนึ่ง
ถึงว่ามาไม่ทันโทรมาบอกก่อนเดี๋ยวรอนาน
สุวรรณเปิดบัญชีหนังหมาดู
มัน <laughs> เดี๋ยวมันอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
เอาจริงจังอะสมมุติอะ
มันเป็นบัญชีของเมืองยมโลก
<laughs>
สุวรรณมีอะไร
จะเอาแป๊ะซ่าหรือว่าจะเอาทอดมันกุ้งไหมอะ
จะบ้าเหรอ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ขนมปังเมื่อกี้เนี่ย เค็มไหม
สุดยอด
พี่จุกเขาเป็นคนจ่ายตังค์
โอ้
รายแรก มีชื่ออยู่แล้วว่าโอ้ยเป็นตลกพะยะค่ะ
เป็นใคร
จิ้มชวนชื่น ไปเดินห้างกับภรรยา
เป็นอะไรตาย
ขอเงินภรรยาซื้อเสื้อผ้า ภรรยาบอกว่าเงินเดือนหมดแล้วขอเพิ่มไม่ได้น้อยใจกระโดดตึกตายไปยะค่ะ
<laughs> เร็ว
อ้าวทำไมอ่ะ
นั่นน่ะเรา เรื่องมันนานมาแล้วจนข้าเนี่ยมาเกิดเป็นยมบาลแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ลบมาเที่ยวไปอีก จะบ้าเหรอ
อ๋อจุกบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
รายต่อไป ชื่อนายณัฐวุฒิทวีสูตรพะยะค่ะ
เป็นอะไรตาย
เลี้ยงลูกเอาผ้าอ้อมเช็ดเอาผ้าอ้อมมาเช็ดหน้าผ้าอ้อมกัดตาตายพะยะค่ะ
จะร้อนตัวทำไม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าณัฐวุฒินี่คือใคร
อ๋อสงสัยเลยออกมาชะเง้อดู
แค่เปิดบัญชีก็จะวันนึงแล้ว สงสัยเรื่องนี้ต้องถึง 5-6 เทปแน่เลยว่า
เอาล่ะ ดูสิเอาที่แน่ๆมีใคร เอาประเภทคดีที่ก่อความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาที่เป็นข่าวคึกโครมอยู่ยอดฮิตประจำวันนี้
คดีสร้างความรำคาญได้แต่คดีเด็กแว้นหรือรถซิ่งมันคือใคร
สูงโปร่งโค้งสุดท้ายไปยังค่ะ
โอ้โห
สูงโปร่งโค้งสุดท้าย มันเพิ่งตายมาสดๆร้อนๆ
ใช่ไหมค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาสาปแช่ง ไปถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ย่าตายายของมัน
ใช่ไหมค่ะ
มันสร้างความเดือดร้อนนี่อาศัยด่าส่วนตัว
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้
ชาวบ้านเขาสาปแช่งสาปส่งให้มันตายโหงเร็วๆนี่ตอนนี้มันตายตกนรกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมค่ะ
อ่ะไปนำดวงวิญญาณของมันมาลงโทษ
เบิกตัววิญญาณนายสูงโปร่ง
สุวัสดิ์ไปนำดวงวิญ
ช่างสมกับชื่อ
สูงโปร่งโค้งสุดท้ายเนี่ยนะ
เราหยิบผิดมาหรือเปล่าครับ
เจ้าน่ะเลวมากรู้ตัวไหม
อยู่นี่
นี่นะสูงโปร่ง นี่สูงกว่าหลักกิโลนิดเดียวเองนะเนี่ยนะ
ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ เลวมากเปียว
โอ้ ลงทุนเพื่อจะเล่นมุกนี่เนาะ
ทำไมเจ้าไปสร้างความรำคาญให้คนอื่น ชาวบ้านชาวช่องเขาจะเดือดร้อนเจ้ารู้ตัวไหม เปียว ยัง มีกระดกมีกระดก
ถ้าท่านยมไม่เสกคุยกับเราไม่ได้
อ๋อใช่สิอ๋อมันยังไม่รู้ตัวนี่ว่าดวงวิญญาณมันดับศูนย์ลงมาแล้วโอ้ ปิ๊งปิ๊ง โอ้โหโทษผัดผลโทษผัดผลโอ้โห ทับโอ้ย
Stop คุณผู้ชมครับเรื่องราวบนในและนกพระอะไร มา
อย่านานนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันดูน่าสงสารเหลือเกิน
ก็เนี่ยแหละมันซิ่งแบบนี้มันถึงได้ตกนรก วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ
ด้วย
ไม่ต้องมาร้องขอความเป็นธรรมเจ้าจงจำไว้หยุด หยุด
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย
อะไร
ท่านสั่งว่ายังไงอ่ะ
เอามันไปหมุนจนกว่ามันจะตาย
แล้วมันทำอะไรอยู่
ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
กา โอ้โห จิกก้นด้วย
จะทำอีกไหม
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน